Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show มาเฮฮากันแน่นอนนะฮะ
โอ้โห นะครับบ่ายสามโมงครึ่งทุกท่านมารอคอยครับ
ครับครับผมเรามีเรื่องราวเด็ดๆดีๆสุดยอดที่สุดของประเทศไทยมานำเสนอตั้งใจทำจริงๆนะครับท่านผู้ชม
นะฮะ ครับ
ครับ
อย่างช่วงแรกของเราในวันนี้ผมบอกเลยถ้าได้ดูจะเป็นบุญตา
ใช่ครับ
ช่วงโชว์ออฟของเราวันนี้
เป็นพระทองคำนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับวันนี้จะต้องดูแล้วก็ยกมือไหว้ไว้หน้าจอโทรทัศน์เลยนะครับเพราะเป็นพระที่ทำจากทองคำแท้ๆทั้งหมดสิบเอ็ดองค์สำคัญอย่างไรต้องติดตาม
ครับ ใช่ครับ
งดงามขนาดไหนเราเห็นกับตากันมา
ครับ
เห็นแล้ว
แล้วทุกคนนะ
ส
ใช่
ครับ
าธุล่วงหน้าเลย
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับคุณณวัฒน์บอกเลยบอกว่าอย่าเอากลับนะอย่าเอากลับนะขอไหว้ก่อน
โหสุดยอด ครับนะ
ขอไหว้ก่อนขอไหว้ก่อน
ขอไหว้ก่อน คุณ โกะนะครับไปไปลูบลูบใหญ่พยายามหาดูว่าทองจริงหรือเปล่าจะถูก
ครับ จริงจริงจริงทองจริงหมด
ฮะ
ทองจริงทั้งหมดครับหนูรู้ครับผม
ครับ อ่า
แต่ว่าหนูบอกได้เลยนะหนูนี่นะอยู่ข้างๆแล้วหนูสั่นเลย
มือสั่นเลย
ครับ แต่แต่ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะมาเห็นได้ด้วยตาแต่ว่าจะเห็นที่ไหนเห็นจนถึงวันที่เท่าไหร่ต้องติดตาม
อยากให้เห็น ในช่วง Show Off และแน่นอนครับในช่วงทอล์กโชว์ของเราวันนี้
ครับ
ใช่ครับช่วงทอล์กโชว์ของผมนะฮะวันนี้นะครับ
ครับ
โอ้โห
จะเป็นทอล์กโชว์ของผมเลยนะ
โอเคได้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 
วันนี้ครับครอบครัวของคุณเป้ยปานวาดนะฮะน่ารักมากและลูกเขาเดี๋ยวดูนะฮะดูความน่ารักของลูกครับเป็นแบบถ้าผมเรียกคือใน
ครับ ครับ
Instagram เนี่ยคือเป็นที่ชื่นชอบของแบบ คน follower ทั้งหมดอะ
เด็กเด็กผู้ชายที่มียอด
อ่า
follow มากที่สุด
มากที่สุด
คนหนึ่ง
นั่นแหละครับผม
ครับอ่า
มากจริงๆนะครับ
ต้องบอกเลยว่า
มาก
ครับ
น่ารัก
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 น่ารักเป้ยปานวาดนี่เพื่อนสาวหนู
อ๋อ แล้วบางทีเรารู้จักเป้ยปานวาดเรารู้จักแต่ในจอ
สาว
ครับ
ครับ
วันนี้ท่านจะได้พบเป้ยปานวาดนอกจอมากับสามีเขารักกันยังไงอยู่กันยังไงเป็นยังไงบ้างใช้ชีวิตแบบไหนยังไงเออเป้ยเป็นนางอิจฉาในทีวี
ครับ เออ
ครับ
นอกทีวีแล้วเป็นใคร
อยากรู้
นี่
ครับ
ท่านจะได้เห็นผมบอกได้เลยว่าคนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ต้องรู้จักใช้ชีวิตและดูแลชีวิตครับเป้ยปานวาดรู้จักคำนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับมา
นะ
ในส่วนเอ่อ
เพื่อนสาวคุณน่ากลัวมากเลยนะ
ถูกต้องครับผม ในส่วนเอ
ส่วน่ไหนครับ
อ
ถวายไร้ชายลูกทุ่ง
ทวายไทยลูกทุ่งของหนูเนี่ย
ครับ
วันนี้แน่นอนครับผมบอกได้เลยว่า เจ้าของเพลง
ครับ
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอก เจ้า
พอ
จง
พี่ครับ
ตั้งใจ
เขาร้อง
มนต์สิทธิ์หาสร้อย
คำสร้อย
คำร้อย
อ่ะเอาเวลาคุณหาคุณไม่คำหรือไง
วันนี้มนต์สิทธิ์คำสร้อยมาในรายการของเรานะฮะเพลงของเขายอดฮิตสุดๆวันนี้ที่นี่สั่งนางท่านพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะนี่คือช่วง
ครับ อ่า
ทำไมอ่ะ
ก็กำลัง
อะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ
กำลังจะไปอยู่
พออาจจะพูดประโยคนี้ที่ไรนะหนูแบบว่าใจแป้วทุกทีเลยอา
ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
บอกได้เลยว่าประโยคนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินแล้วตะแมงตะแมงโอ้โหอาจจะไม่อยากฟังแต่เราอยากให้คุณได้ยิน
นี่
เพราะนี่คือ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านนี่คือ Twilight Show โอ้โห เนี่ยพูดแล้วเนี่ย สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ